สวัสดีครับผมช่องคนโนนงามชาแนลนะครับผมวันนี้ว่างจากการตัดหญ้า ก็เลยมาลองตกปลาดูครับผมตกปลาหน้าดินไม้ธรรมชาติคลองธรรมชาติครับ ว่าจะหมานบ่วันนี้ครับผม ครับผมเบ็ดก็ได้ลงแล้ว สามคันนะครับผมสามหลัง แต่ว่าเงียบอยู่ครับผม ยังบ่ทัน มีปลาดึงเลยครับผมลงมาได้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วครับยังนิ่งอยู่ครับผม เดี๋ยวจะ มาเปลี่ยนเหยื่อกันนะครับผม ครับผมเดี๋ยวไปเปลี่ยนเหยื่อกันครับผม โอ้โห เงียบครับ ครับหลังหน่อยดึงครับผม ครับผม เปลี่ยนเหยื่อหลังนี้ก่อนครับ ครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับผม มาลุ้นกันครับว่าปลาอะไรครับผม แล้วครับผมตัวแรกครับผมปลากระมังครับ ปลากระมังไซส์สวยครับผม ตัวแรกเป็นปลากระมังครับผม ก็เปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับผม โยนเหยื่อใหม่ลงไปแล้วครับผม ตัวแรกมาแล้วครับผมปลากระมังครับ ครับผมนี่ เดี๋ยวตัวแรกมาแล้วครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวมาคอยดูกันครับผมว่า ปลาตัวที่สองจะมาตอนไหนครับผม คอยดูครับผม ครับผมตัวที่สองปลาตะเพียนเล็กครับผม ตะเพียนตัวไม่ใหญ่ครับ สองตะเพียน เพียนไซส์ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวค่อยดูต่อครับผม ครับผมตัวที่สามครับ ตัวที่สามครับผมกามังครับผมไซส์สวยครับผม บไดถ่ายตอนมันติดครับผม ก็ ติดบ่มีกล่องบ่ได้ตั้งไว้ครับ ครับผม มาอัปเดตเบิ่งเนาะครับผม ตกมาได้ประมาณสามสี่ชั่วโมง มาไปดูกันว่า เอา ได้หลายปานใดครับผม ครับดูกันเลยนะครับผม อืม ครับผมพ่อได้ต้มครับผม ได้หลายอยู่ครับผมแต่ว่ามันปลาโตบ่ใหญ่ครับผมผมใส่เบ็ดหน่อยครับผม ครับผม อืม ผมมากหลายแต่ปลา ไอ้ กะมังครับผม ไปคือเก่าครับผม จะเป็นปลากระมังครับ พอได้ต้มได้แกงอยู่ครับผม คลองธรรมชาติครับ อ๋อคลองธรรมชาติครับผม ยาวเลยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกครับผม ลุ้นกันในเหยื่อเหลือแค่นี้ครับผม แต่เหยื่อหมดเดี๋ยวเราจะกลับครับผม เหยื่อหมดก็คงจะได้กลับแล้ว มีเหยื่อเหลือบ่หลายปานใดครับ เหยื่อเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ครับ อืม บ่ได้ถ่ายตอน ปลาดึงนะครับผม บ่มีขาตั้งกล้องครับ ผม โดนปลากระมังใส่ใหญ่ครับผม ใส่ยังใหญ่เลย ประมาณฝ่ามือหนึ่งครับผม ใหญ่มากครับกระมังตัวนี้ครับผม เทียบกับขวดน้ำครับผม นี่ นี่ขวดน้ำครับผม เดี๋ยวเก็บใส่ถุงกันครับ ครับผม เหยื่อเราก็ใกล้จะหมดแล้วครับผม อืม มื้อนี้ปลาเข้าดีอยู่ครับผมแต่ ผมใส่ ไอ้เบ็ดเบอร์ตะกร้อหน่อยครับเบ็ดเบอร์เจ็ดครับผมเบ็ดเบอร์เจ็ด ปลามันก็เลยตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผม ประมาณปลาก็ประมาณสามนิ้วครับผม สามนิ้วสี่นิ้ว เป็น ส่วนมากจะเป็นกะมังปลากะมังครับผม ปลาตะเพียนก็นานๆมาทีครับแต่ตะเพียนเล็กครับตะเพียน มมีตะเพียนตัวใหญ่ครับผมเป็นตัวเป็นตะเพียนตัวเล็กๆนะ เดี๋ยวคอยดูไปเรื่อยๆครับผม ยังนิ่งอยู่ครับผม เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเหยื่อ เหยื่อเหยื่อเหลือเหลือไม่เยอะครับ เดี๋ยวก็ จะได้กลับบ้านแล้วครับผมเหยื่อหมดก็กลับแล้วครับ ดูไปเรื่อยๆครับผม ได้กินครับ กินแล้วครับผม ดูไปครับ อ่าไม่อยู่ครับผม คุ้มครับผม โอ้ ติดคันเล็กครับผม มีพอจะอยู่กินอยู่ครับ คอยดูไปเรื่อยๆครับผม
หลานของเราต้องได้รับการพัฒนาทันโลกยุคใหม่ไปด้วยกัน
เก่งเดียวกันครับผม
อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าคูหากาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอดีตสจจู้อธิวัฒน์สอนเนินเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคอไหและสมาชิกยกทีม
เงียบ
วันเข้าคูหาให้กาเบอร์สองกันทุกคน
ครับผม
พี่น้องบึงคอไหทุกท่าน อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ขอโอกาสให้ลูกหลานนำโดยอดีตสจจู้อธิวัฒน์สอนเนินเบอร์สองเบอร์สองได้เข้ามาบริหารและสมาชิกทีมพลังบึงคอไหยกทีม อธิวัฒน์
ครับผม อากาศเริ่ม เย็นแล้วครับผม พอเริ่มบ่ายๆก็ค่อยเย็นๆมา ปลาบ่กินเบ็ดเลยครับผม นิ่งเลยครับผม เดี๋ยวก็สิได้ เก็บเบ็ดแล้วครับผม ไป เก็บนะครับ ครับผม นี่ก็ได้เท่านี้ครับผม วันนี้ ปลาเขาดีอยู่ครับผม อืม ครับผม ผลงานวันนี้ครับผม พอได้ลาบพอได้ต้มนี่ครับผม อืม ได้เยอะพอสมควรครับผม เดี๋ยวเราจะได้เก็บเบ็ดกันนะครับผม ครับผม คลิปตกปลาก็คงจะเอาไว้ซ้ำนี่แหละครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะด้วยครับผม ครับ เดี๋ยวจะได้เก็บเบ็ดแล้วก็กลับบ้านครับผม ครับผมก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผมครับ ขอบคุณครับผม